ยังไม่ครับผมยังไม่ครับผม ยังไม่ครับ ยังไม่ครับ อู้อู้ อู้อู้มีครับผมมีครับผม บอกเลยครับผม มันต้องขาวบางนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดินดิน ดินนะครับดินนะครับ สวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ ผมจะพามากู้ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ไปดูกันเลยนะครับว่ากู้ลอบช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ ก็ผม ดักทิ้งไว้ก็ 6 วันนะครับผม6 วัน 6 คืนนะครับ ก็จะได้ตัวหรือเปล่าจะยกสะดุ้งกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับผมจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผมดักทิ้งไว้ก็5 วัน 5 คืนนะครับ ช่วงหน้าแล้งแต่ว่าวันนี้นะครับ ฝนจะตกนะครับ เพื่อนๆ ฝนช่วงหน้าแล้งนะครับ ไม่ทราบว่าจะตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็รีบไปดูลอบกันก่อนไปกู้ลอบกันก่อนนะครับ ผมไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ ตกมาแล้วนะครับผม ฝน ไม่ทันได้ไป ยกลอบทีนะครับ หรือว่าไปกู้ลอบนะครับ ตกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังตกไม่หนักนะครับ ไปกันเลยครับผม ก็ รอบก่อนที่เข้ามาดูก็ได้ไปหลายตัวเหมือนกันนะครับผมก็ดูไป 2-3 หมายนะครับ ก็ยังเหลือ หมายนี้นะครับผม ที่ว่า ยังไม่ได้ยกยังไม่ได้กู้นะครับ ก็หมายนี้ก็ ดักทิ้งไว้ก็6 วันแล้วครับผม6 วัน 6 คืน ได้ตัวหรือเปล่า จะหมานไม้หรือว่าจะสุดยอดไหมครับพี่ลามเดี๋ยวเรากลับไปแลกกันเลยนะครับผม ใส่ไป อ่ะนู่นครับข้างในนู่นครับ อยู่ข้างในนู่นเลยนะครับ ไปแลกกันเลยครับผม แต่ก่อนปลาปักกระเฉดนี่ก็ น้ำเต็มเลยครับแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ เพราะว่าน้ำมันแห้ง นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อย่างไม้ครับผม นี่ลูกเล็ก หรือว่าลอบล้างเหล็กนะครับผม ทำไม ยังไงครับผมยังไงครับผม ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้มีครับผมมีครับผม ออกเร็วครับผม มันต้องขาวบางนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ปลาโชนครับ มาแล้วครับผม นี่ครับหลังเหล็ก ใส่เป็นโล่เลยครับ งูลอยคาวไปหัวกันเหลือแต่หัวกันโลกเลยครับตัวหนึ่ง นี่ครับ เหลือแต่หัวกันโลกเลยครับอันนี้น่าจะปลาโชนเหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งครับหมานครับผม อ่ะฝนก็มาเลยครับผม มาแรงเลยครับฝน อ่ะครับก็ มาลุ้น ลูกที่สองกันต่อเลยนะครับก็เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ไปหลบฝนมานะครับผม นี้ ฝนมัน ซาเลยครับก็เลย พามาลุ้นกันต่อนะครับ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ลูกที่สอง เดี๋ยวตั้งถุงปลาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไปกันเลยครับผม ลูกที่สอง ครับลูกที่สอง มีหรือเปล่าครับผม อยู่ท้ายรอบดูก่อนครับ มีหรือเปล่าครับผม มีมันก็ดิ้นเลยครับ โอ้มีครับผมมีครับ ไม่ดิ้นนะครับ น่าจะ ตัวไม่ใหญ่ครับผม น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับผม ปลาเลยครับ เลยที่ อ๋อ ปลาสลิดลาวครับผม ใส่พังเม็ดพอดี โอ้ปลาโม นี่ครับโอ้โห ตัว เท่าเทนเลย อ้วนตุ๊กเลยครับปลาหมอ เตากัน เตานี้ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับ นี่ครับ ปลาหมอ ย้อยครับผม ได้เตาแล้วลาวเดี๋ยวก็ปล่อยนะครับผมเตาตัวนี้ ครับก็นี้เตานะครับก็ปล่อยนะครับผม ก็อย่ามาเข้ารอบอีกนะครับ ครับ เอาไปเลยครับผม ปล่อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ไปลุ้น ลูกต่อไปกันนะครับท่านผู้ชม จะได้เหล่าไม้นะครับผม ก็ ยกสองลูก ได้สองตัวก็คุ้มเลยครับผม ปลาโจรแล้วก็ปลาหมอ ครับปลาโจรกับตัวเท้าเทน ปลาหมอกับตัวย่อยนะครับ นี่ก็พ่อได้เก่งเลยครับผม สุดยอดเลยครับพี่หลาม ไปกันต่อเลยครับผม ฝนตกกระสดชื่นขึ้นมามั่งเลยนะครับ นานๆฝน แดดกระโลนแป่งๆ ฝนตกช่วงหน้าแล้งวันนี้ก็คือ กระชุ่มชื่นนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำมันจะขึ้น ไม่ขึ้นแน่นอนครับผม เพราะว่าดินมัน แห้งแข็งพอดีนะครับตกลงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ แดดออก แต่ว่าไม่ว่าหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งนะครับดักลอบแบบนี้ก็คือ ได้ปลากินตลอดนะครับผม หรือว่าได้ปลากินทุกครั้งเลยนะครับ ลูกนี้ข้าวไม้ครับผม ตั้งไว้เล่นๆนะครับ หอยเชอรี่ ตั้งไว้แล้วนะครับไม่ข้าวครับปลาเพราะว่าไม่ได้ดักนะครับตั้งไว้เฉยๆไปมาเอาไปใส่เบ็ดนะครับผมหอยเชอรี่ อ่ะรุ่นลูกนี้กันแล้วครับผม ข้าวเราไม้ลูกนี้ โอ้โอ้โอ้ ดินดิน ดินนะครับดินนะครับน้ำบานเลยครับผม กี่ตัวครับกี่ตัวครับ สองตัวครับผม ครับ สองตัวครับผมปลาโจร มาแล้วลาวครับผม ครับปลาโจร สองตัว สุดยอดครับผม อ่ะครับรุ่นลูกนี้กันแล้วครับผม อยู่กันหลักคว้างกันนะครับ มีตัวเราไม้ครับ ลูกนี้ ใส่ มีไหมครับผม โอ้โหหอย เต็มเลย ไม่ข้าวครับลูกนี้ โอ้ไม่รู้อะไรข้าวไปแล้วครับผม เลยครับ น่าว่าตัวเงินตัวทองกัด หลบคาดไปแล้วครับผม เลยครับ เฮวเลยนะครับ ปลาข้าวไปกันนะว่าโอกเม็ด ครับก็มาดูผลงานกันนะครับผมที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลา รอบนี้นะครับที่ว่าใส่ทิ้งไว้6 วัน 6 คืนนะครับช่วงหน้าแล้งประมาณมาอีกแล้วนะครับผมนี่ครับ ปลาช่อนปลาหมอนะครับ มันมาเลยครับผม ก็ติดไส้คาดไปก็ ลูกนึงนะครับผมหลอบคาดไปเลยนะครับน่าจะเป็นตัวเงินตัวทองนะครับ ข้าวใบนะครับ สุดยอดนะครับผมมันมาเลยครับผม นี่ครับเอามาดักทิ้งไว้ใส่ทิ้งไว้นะครับ 2-3 วันมาเล่ที่นะครับก็ได้ตัวนะครับ ได้ตัวตลอดเลยครับผมนี่ครับมันครับ ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอ นี่ก็ได้กับข้าวนะครับผมพอได้กินแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวเด็กใต้ คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับพี่ลามสุดยอดเลยครับผม มันๆครับ